Winter is coming ซีซั่นนี้ ขออย่าให้มีใครจากไปเลย
ฤดูกาลที่แล้ว OMA Ranger ทำแต้มเฉลี่ย 116.3 แต้ม
OMA Ranger เป็นทีมใหญ่จากโอคลาโฮมา เป็นเมืองอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในเรื่องการบิน มีจำนวนประชากร 3,642,361 คน
กระเป๋าที่มาอยากได้อะหนูบิดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ มาจะเอาอะไรอีกปะ เดี๋ยวหนูจะบิดของตัวเองแล้วนะ
เจบิดของไว้มากใช่ไหม เจของผมนี่เร็วกว่าเยอะเลย ulti พร้อมแล้วดัน payload รอไว้หมดสิทธิ์คิว quad kill team kill แบบนี้ก็ play of game แล้ว
ถามหน่อยเหอะ บ้านเนี้ยทำไมอินกันจัง
ก็ตั้งแต่เน็ตบ้าน100 เมกเร็วฟีดยกพวกไปบวกใครก็ play of game ตลอด เพราะไม่มี lag ไม่มีสะดุด
เน็ตบ้านมันแรงตั้ง100 เมก
ก็เน็ตมันแรงอ่ะ ปิดได้ไม่เคยพลาด
เพราะเน็ตมันแรงก็ทันเหตุการณ์ รู้ทันใครข้อมูลฉับไว
เน็ตบ้านเร็วก็เสถียรไม่มีสะดุด
เร็วแรง
อ๋อ สรุปว่าอินกันทั้งบ้านเพราะเน็ตเร็ว100 เมกนี่เอง AIS Fibre ไฟเบอร์ออพติก 100%แรง 100 เมกพร้อม AIS Playbox สมัครโทร 1185 AIS Fibre